เชื่อว่าหลายคนคงได้ดูหนังเรื่อง Masked Rider Heisei Generation Forever แล้วคงสงสัยว่าทำไมคูกะถึงไม่พูดอะไรเลย หรือไม่ใส่เสียงพากย์มา ทั้งที่ไรเดอร์คนอื่นที่หลายคนนักแสดงก็ไม่ได้กลับมา หรือกลับมาพากย์เสียง แต่ว่าก็ใส่เสียงพากย์สมัยที่ยังเล่นซีรีส์อยู่มาแทน นั่นก็เพราะว่าคูกะในหนัง Heisei Forever ทีมงานต้องการแสดงความเคารพให้กับคูกะฉบับคุณโจโอดากิริที่แกเคยแสดงครับ เพราะว่าคุณโจเคยขอเอาไว้ตอนแสดงคูกะว่า ตอนฉากบทพูดนั้น เขาอยากใช้ในร่างตอนเป็นมนุษย์มากกว่าในร่างไรเดอร์ จึงทำให้ร่างไรเดอร์คูกะ เขาจะพากย์เสียงพวกฉากต่อสู้เป็นส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยมีบทพูดในร่างไรเดอร์ครับ เรียกได้ว่าทีมงาน พยายามทำให้บทเหมือนกับคูกะฉบับคุณโจโอดากิริที่เจ้าตัวเคยแสดงเอาไว้ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้กลับมารับบทคูกะก็ตาม